ตอนผมอายุ 15 ปี
แม่ของผมป่วยหนัก และแม่ก็จากพวกเราไป ตั้งแต่นั้นพ่อก็กลายเป็นทุกอย่างในชีวิตผม
อย่าเศร้าไปเลยลูก แม่เฮาคืออยากให้เฮาสองคนมีความสุขนะลูกเนาะ
พ่อเคยเว้ากับผมแบบตลกตลกว่า ผู้หญิงมักสิปากบ่ตรงกับใจ แต่สำหรับผม พ่อปากบ่ตรงกับใจหลายกว่าอีก พ่อมักสิบอกตลอดว่าพ่อบ่เหนื่อย พ่อบ่หิว พ่อมักสิบอกตลอดว่าผมบ่เคยเฮ็ดให้พ่อเสียใจ
พ่อเอาเลยพ่อเอาเลย
โอ้ พ่อตีป้อมอยู่ ตีป้อมอยู่
เอาเลยพ่อ เอาเลย เอาเลยเนี่ย
ตีป้อมอยู่ ตีป้อมอยู่ โอม เฮ็ดงานบ้านหรือยัง ไปเฮ็ดงานบ้านก่อนลูกไป
คือไม่ต้องไปเสี่ยง บางคนกินยา
พ่อบอกว่าไปเฮ็ดงานบ้านก่อน
พ่ออย่ามาบังคับผม แม่ผมยังบ่บังคับปานนี้เลย
พ่อบอกว่าไปเฮ็ดงานบ้านก่อน
ผมซังพ่อ ผมบ่อยากอยู่กับพ่อเลย ผมคิดฮอดแม่
ยกเว้นมื้อนั้น
อ้าว กลับมาแล้วบ่ลูก
เหตุการณ์มื้อนั้น
พ่อรู้อยู่ว่าลูกบ่แม่นเป็นคนเริ่มแม่นบ่
บ่ว่าสิผิดสิถูก
เออ เจ็บ โอ้ ผมบ่อยาก
มันอาจสิบ่แม่นเรื่องสำคัญ ทุกครั้งที่มีปัญหา พ่อสิอยู่ตรงนั้น ยืนเคียงข้างผม ตอนผมสอบติดนักเรียนนายสิบ พ่อบอกตลอดว่า พ่อบ่เคยเหงา และก็มีความสุขดีกับการเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียง
ฮัลโหลลูก
ฮัลโหลพ่อ พ่อเป็นจั่งใดแหน่
พ่อสบายดีลูก แล้วลูกล่ะ เป็นจั่งใด สบายดีบ่
พ่อเฮ็ดหยังอยู่
พ่อก็เก็บของอยู่ข้างบ้านนี่ล่ะลูก อีกจักหน่อยว่าจะออกไปหดน้ำผัก เพราะว่ามันเริ่มเหี่ยวแล้ว มื้อเช้านี้พ่อไปแล่นมา ได้ตั้ง 5 กิโลพุ้นนะลูก
พ่อ พ่อเป็นแบบนี้มาโดนปานใด
บ่เป็นหยังนะลูก
เป็นหยังพ่อคือบ่บอกผม เป็นหยังพ่อคือตั๋วผม ผมฮักพ่อเด้อ
บ่เป็นหยังนะลูก บ่เป็นหยัง
ผมเคยคิดมาตลอดว่า พ่อปากบ่ตรงกับใจ แต่ถ้าเมื่อมองกลับไปแล้ว มันบ่แม่น พ่ออาจสิบ่เคยเว้าว่าพ่อฮักผม แต่ตอนนี้ผมกลับสัมผัสได้ถึงความฮักของพ่อ ว่าพ่อเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผมอีหลี